สวัสดีครับ อยู่กับผมใครก็ไม่รู้ช่างมาเถอะ แล้ววันนี้อยู่กับเกม Minecraft ของกับโอ้เราฟ้าสวยๆ ทุกคนเป็นไงล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยผู้ชายกูไม่อยู่แม่งละไอ้เหี้ยแล้วพวกเราก็อยู่กับเพื่อนของผมเองใครวะไอ้เหี้ยไอ้ยุงลายคอมพิวเตอร์กับไอ้สลามหน้าอือ
ยุงลาย
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเบสบอลกัน
ยุงลาย ยุงลายพ่อไงสัตว์
ไม่มันคือยุงลายเว้ย
ยุงลายพ่อไงเฮียยุงพ่อยุงเฉยๆ
กูโดนอิเซกาเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
โอ้ยโอ้ยกูพร้อมแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้กูพร้อมจะใส่เดี่ยวแล้วได้เวลากลายเป็นดรีมกูจะกลายเป็นดรีมเวอร์ชัน2
โคตรเบียวเลยสัตว์
เบียวตรงไหนเขาเรียกว่าคน wannabe ดรีมไอ้เหี้ย
อะไรเขาเรียกเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวอ่ะไอ้สัตว์
ดรีม wannabe ไอ้เหี้ย
Dream wannabe ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันดูตึงจังวะ
จะฟันมัน ทำไมกูไม่ได้ของเลยวะ ไอ้ตูแม่งนะไอ้เหี้ยไอ้ดีแม่งไม่ได้วิวของเยอะชิบหาย
มา ไปแลกของแลกของแลกของเออดีนี่นี่ซิกมา
จะเอา carry
เอ้ยซิกมา
ไม่กูดูดีมากไป
ซิกมา
กูโดนนีมเข้าครอบงำจนลืมไปว่ากูแม่งกระจอก
ไอ้สัตว์ซิกมาตายหายอะ
ซิกมาตายเหรอ
ซิกมาตาย
กลัว carry ละ
ซิก
มึงจะเป็น carry เหรอ
ไปเลย carry
แคลรี่ซิกมาต่อมั่วไปเลย
กูจะบันไซ
ตายโคตรโง่
กูจะบันไซกับท้องฟ้า
ตายโคตรโง่ไอ้เหี้ยตายโคตรกระโปงอะ
บันไซบันไซ กูบันไซกับท้องฟ้า
ตายโคตรโง่อะแต่กระโปงสัตว์อะ
เดี๋ยวกูจะไปสอดส่องฝั่งนั้นให้เฮ้ยสีม่วงแม่งได้ไม้แล้วอ่ะ
ตายโคตรโง่ตายโคตร
เฮ้ยกูได้ดาบกูได้ดาบคู่กูจะเป็นคิริโตะ
สลามใส่เสื้อสีแดงๆอ่ะ
โอ้โหคิดได้โตฝันไปเลยไอ้เหี้ย ได้แค่ฝันน่ะไอ้สัตว์
ฝันไปไอ้เหี้ย
ได้แค่ฝันน่ะไอ้เหี้ย
นี่
ได้ด่ามาแล้วได้ด่ามาแล้ว
เอาอะไรวะ
เฮ้ยกูลืมซื้อบล็อกโอ้ไม่กูลืมซื้อบล็อก
กูได้ดาบมาแล้ว
กูได้ดาบได้เวลาเก็บเลย
เฮ้ยกูจะไป1-1กับ player
แล้วก็เป็น 1-1
โอ้ my god
โอ้ย
กูเกือบแล้วไงเฮ้ยดิจิตอลนี่กูฉลาด จุก
มันมีสีเหลืองอยู่ตรงกลาง
สีเหลืองตรงกลางอะไรวะ
กู PVP ไม่เป็นลืมไป ชิบหายแล้วกูติดไอ้เหี้ย
โอ้ยงอมแงมเลย
ไอ้เหี้ยคนสุดเดียวจะฆ่ากูเงียว
ว่างครับผม
กูฆ่าตัวตาย
โอ้โคตรกระโปงโคตรควายเลย
กูไม่สนน่ะกูจะไปแจก
โอ้ยไอคนเฮี้ยไอคนเฮี้ยมันจะพีน
กูจะแจกคิว
แจกคิว โอ้ยพวกเหี้ยชอบแจกคิวอ่ะไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ได้ไดมอนด์มาสี่
เฮ้ยนี่ไงนี่แน่ ไหนวะกูไม่สนแล้วกูจะไปบุกบ้านคนอื่น
ผมจะมาจ้าง engineer
กูจะไปแทะอสังหาริมทรัพย์
จะไปแทะอสังหาเขาไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ใครสนกูเป็นปวก
ไม่ดีเลยอ่ะไปแทะอสังหาเขาเร็ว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 อู้
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหลืองกับไอ้ฟ้าแม่งกำลังเศร้าแม่งกำลังไฟอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ไอเหลืองกับไอ้ฟ้าเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ม่วงไม่มากลางแล้วกูจะหนึ่งกับม่วงว่ะอ้า
โอ้ยกระโปงอ่ะกระโปงจัด
กูตกอยู่ตรงซอกหลืบชิบหายแล้วโอ้ ตรงซอกหลืบตรงนี้
มีบล็อกไหม
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
ไม่มีไม่มี
ระวังระวัง
กูอยู่ตรงซอกหลืบไอ้เหี้ย
ไอซิกมาไอซิกมาลง
กูตกเออเรียบร้อยเพชรเจ็ดก้อนกูอ่ะ
โอ้พวกมึงเล่นอะไรของพวกมึงเนี่ย
หวังว่าจะไม่มีไอ้โง่ที่ไหนเห็นกูนะ
เล่นยังไงของพวกมึงเนี่ยกากจัดเลยอ่ะ
มาแจกไง
เล่นแบบคนแจกอ่ะโอ้ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะโอ้ไม่ดีไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องมาช่วยกูหน่อย
กูเฝ้าบ้านกูคนเฝ้าบ้านไม่ใช่คนมาช่วย
อ้าอุ้ยกูยังไม่ตายแต่กูโดนขังกูฆ่าตัวตายไม่ได้
ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
ฮะ ตรงไหนวะ
เฮีย RKO
มึงก็นั่นไงกูเจอชื่อมึงแล้วดูชื่อดิเนี่ยกูอยู่นี่มาช่วยหน่อย
ไหน อยู่ใต้ล่างเหรอ
ใช่แล้วกูอยู่ใต้ล่า
โอ้โหทำอะไรของมึงวะเฮ้ยระวังระวังอ๋อ
กูแค่เดินซ้อไปซ้อมาเฉยๆมีคนบุกรุกฐาน ไอ้มึงกระโดดลงมาแล้วมันจะมีขอบอยู่อะ
เฮ้ยกูเจอใครก็ไม่รู้เจอคนแปลกหน้า
นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็โยนบล็อกมาให้กู
เดี๋ยวกูเสกใครนะ
โยนบล็อกมาเอาบล็อกมา เยี่ยม
เหมือนคนบ้า เลยอะ
thank you กูวางไม่ได้กูวางไม่ได้กูฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วย
เหมือนคนบ้าเลยอะ
ชิบหายละ ชิบหายแล้ว
ความหวังนั่ง
คนบ้าเลย
โอ้ no
น้ำตาริน
โอ้ no เฮีย
ข้าวปลาไม่กิน
โอ้ no โอ้ no
นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
มันไม่จริงใช่ไหม นั่นไงเมื่อกี้
ไหนลองดิ
ยังไงมันจะได้ละ
เอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไป เอากูขึ้นไป ชิบหายแล้ว ไอ้ตูน
เฮ้ย
เราติดอยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวกูฝากมึงดูอะไรบางอย่าง
ฝากที่อะไร
เราทำอะไรไม่ได้
ไม่มันน่าจะมีของที่พากูออกไปได้
โอ้มันมีไอ้สมุด warp มันมีสมุด
We are Ender
warp อยู่
เออนั่นแหละไปเอาสมุด warp ให้กูเอ้ยฆ่าตัวตายกัน ไปเอาสมุด warp มาให้กู
เอ้ยแย่งของกูหมดเลยโอ้ยไอ้เหี้ยเลวระยำตูดหมา
ทำเพื่อช่วยกู ช่วยกูซะ
ชาติชั่วชาติแมวชาติเหี้ย
ช่วยกูเดี๋ยวนี้
Ender Pearl ไหม
Ender Pearl แม่งแพงไปไอ้เหี้ยสมุด warp ก็ได้แล้ว
อุ้ยแย่งของกูอ่ะฉันมึงอยากตายเลย
สมุด warp
คนตีนกูแล้วนะ
เอาเพชรไป
ก่อนที่กูจะขโมยรหัสพวกมึง
ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนดิซื้ออาวุธก่อนดิ
ให้ของกูก่อนเนี่ยอันเนี้ย
ที่ warp ที่ warp มาแล้วที่ warp มาแล้วไป
เพียบเลย
กูซื้อของมาดิ ทำไมถึงได้ใจชั่วใจดำใจชาติหมาชาติ
กูมาแล้วไอ้เหี้ยดาบเพชรดาบเพชรกับชุดเกราะเหล็กไอ้สัตว์กูจะสู้ไงวะ เอ้ยสวย
มา
นี่แน่ไอ้เหี้ยโคตรแรง
กดไลค์กดไลค์กดไลค์เฮ้ยโจร500ไอ้เหี้ยโจร500ไอ้สัส
โจร500เออ
โจร500ดิสัส
เอ้ย
มึงดูมันใส่หมวกเหี้ยเลยโจร500ดิสัส โจร500ดิสัสโอ้ยเหี้ยนั่นโจร500
ทำไมไม่วางคนป้องกันเยอะๆวะเดี๋ยวกูจะสแปมคนยิงธนูเยอะๆเลย
มี
มันมาแย่งกูอีกแล้ว
diamond กี่ก้อนมี diamond กี่ก้อนมี diamond กี่ก้อน
ศัตรูบุกเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บุกเยอะชิบหาย
โอ้ เฮ้ยแย่กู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  speed ละ เฮ้ยมาตีกูมาตีกูมาตีกู
นี่เต็บพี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 อ้ายเย่
ตีหน้า
เฮ้ยโอเคกูจะต้องรีบวางนั่นละ
โอ้ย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  spam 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 spam
โอ้ย
ใครมีเพชรอีก5ก้อนบ้างอ่ะ
spam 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 spam
กูมี 3
spam
เอามาเอามามา
เอาไป
กูอยากได้
เรา
ครับ
ต้องสแปมคนยิงเว้ย
ขออีกสองขออีกสองแค่นั้น
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บอันนี้หนึ่ง
นี่แหละไม่มีใครฆ่ากูได้แล้วโป๊ก
ครับผม
โง่ ตูปิด
โอเค
เยี่ยมเลยคราวนี้กูก็วางคนยิง
ได้ โอ้ของไม่ซื้อของกูไหม ไอเฟิร์สเป็นไรวะ ไอเฟิร์สซื้ออะไร
ซื้อของที่จะทำให้ของมันเกิดไวขึ้น นี่ไงเราจะได้ฟาร์มของไว
อันนี้ไง กูได้คนยิงธนูมาละ
TNT Rain จะเกิดในอีก25นาที50กว่านาทีเราเตรียมตัวการบ้านเลยเว้ยเพราะว่าถ้า TNT Rain มาปุ๊บอะชิบหาย
โอเคงั้นได้เวลาซื้อธนู
เฮ้ย
กูอยากได้เพชร10ก้อนกูอยากเอาไปซื้อธนู
กูรู้แล้วทำไมธนูเพชรมันหายไปไหน อย่าใช้ธนูเหอะตั้น
มันกระโปรงไหนดีอะไรไป
กูว่าใช้เอเนี่ยเดี๋ยวมึงเห็นนี่ไหม
เอง โอ้ไม่รู้คุณค่าเลยสัตว์
ง่ายกว่าเยอะ
ไม่รู้คุณค่าของไอ้เหี้ย ไม่รู้คุณค่าของซะแล้วเด็กกระโปรง เด็กกระโปรง
ก่อนเหล็กละก่อโซ่
เฮ้ยกูขอทองกูอยากได้ทอง 20
เราเตรียมตัวกันด้านเลย
นี่ไงกูอ่ะเคยเป็นไอ้นั่นนะเว้ย นักวางแผนการรบเว้ย
เอ้ย enchant
นี่กูจะซ่อนอยู่ตรงนี่กูวางนักธนูไว้ตรงนี้พอมันเดินมาใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่อ้า ไอสัตว์มันมาจากอ๋อ Ender Pearl เหรอ
โอ้ย
TNT Rain TNT Rain การบ้าน
ไอ้เหี้ยแม่งอ้าย
การบ้านการบ้าน
เออรีบกันเลย
กูกระตุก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 ไม่อย่าหลุดเลยหลุดขอร้อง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 
พวกมึงรีบกันบ้านเลยเดี๋ยวกู จะพยายามไปเอาทองเพื่อที่จะสร้างไอ้นั่น
ขอร้องขอร้องอย่าหลุดอย่าหลุดเจอขอร้องขอร้องขอร้องไม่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  ขอร้องอย่าหลุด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 ไม่ค้างมัน
เย้
แม่งค้างเป็นภาพนิ่งเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแบบอีกแล้วเหรอแม่งบุกมาสองเลย นี่ไอ้กวนตีนเอ้ยเอ้ย
ไม่อะ
เออ
<laughs> ตกหนึ่ง
ซ่อนอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ซ่อนตรงนี้แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้เว้ย
โอ้ยกระตุกเป็นหมาเลยสัตว์
เดี๋ยว เนี่ยกูต้องไปวางนะธนูเพิ่มอ่ะ กูต้องวางธนู
โอ้ยแม่งกระตุกแล้ว
กระตุกหนวดเสืออ้ามึงหลุดมึงหายตัวไปแล้ว
หายตัวไปแล้วไอ้สัตว์
ไม่นะท่าน
โอ้ยปวดหัวจริง
เราสูญเสีย คนกำลังหลักไป
หนึ่งคนเลยหนึ่งคนหายไปไหนวะ กู
คนออกไปล่า
ตอนนี้กูวางเคอร์ลีดไปแล้วหนึ่งตัวเหลือเคอร์ลีดอีกหนึ่งตัวเว้ย
เออ มึงมีเลมึงมีของสิ่งนั้น
เฮ้ยเอ้ย กูเครียดอะไรออกถ้าเกิดว่ากูเป็นแบบ ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
นี่ขุดไปสองเว้ย แล้วกูก็วางตรงนี้มาอีกหนึ่ง นี่ไอ้เหี้ยน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย
บล็อกบล็อก
เชื่อ
อ้าวไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว เนี่ยโคตรน่ากลัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ยุทธการในการรบเนี่ยกูนี่มันโจโฉไอ้เหี้ย
โจโฉพ่อ
โจโฉที่แดกแมลงอะ
โจโฉพ่อ
โจโฉแดกแมลงไงไม่รู้จักเหรอ
โจโฉเด็กแมลงอันนั้นแบกิวไอ้สัตว์ อันนั้นแบกิวเหี้ย
โจโฉไอ้สัตว์จะเถียงกูกูฉลาด เฮ้ยไอ้เหี้ย TNT
แบกิวดิมันต้องแบกิวดิสัตว์
เฮ้ยถ้าเกิดกูทำหลังคาล่ะ เออกูทำหลังคาก็จบละ
น้องนาย
เดี๋ยวเผื่อมันไอ้นั่น กูจะวางไว้ตรงหลังคาด้วยเออกูโจโฉไอ้เหี้ย โจโฉกินแมลง <laughs> นี่
แบกิวหรือเปล่า
โจโฉไอ้เหี้ยไม่รู้จักเหรอโจโฉอ่ะโจโฉที่ชอบเอาชีวิตรอดในป่า
เอ้ยเอ้ยมีคนบุกมีคนบุกมา
ไหนวะ
เออเอาแครี่มาให้อีกตัวนึง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะบุกมาได้เหรอไอ้เหี้ย turret เต็มขนาดเนี้ยพอมันเดินมาตรงนี้ใช่ไหมจะมี turret สามตัวจ้องจะยิงมัน
มี diamond กี่ก้อนอ่ะมี diamond กี่ก้อน
แถมทางแม่งก็
มี diamond กี่ก้อน
แถมทางแม่งก็ไม่ค่อยสมประกอบด้วยไอ้เหี้ย
มี diamond กี่ก้อน
ทางกระโปงเว้ยสัส
ทางไม่สมประกอบนี่พอมันกระโดดมาใช่ไหมกูก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้พอมันเข้ามากูก็ตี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 
มี diamond กี่ก้อน มี diamond กี่ก้อน มีดาบเหล็กยัง
ฉลาดไอ้เหี้ย
เอาดาบเหล็กไป
โอ้โอ้ baby
มีเพชรไหม
มี6ก้อนเอาไป
เอามา เอาเลยมาเลย
เอ้ยอะไรมันระเบิดเหี้ยอะไรวะ
TNT เลนไง
TNT เลนทำไม
เดี๋ยวกูจะไปทำหลังคาแป๊บนึงเฮ้ย
ชิบหายแล้วมันจะ deathmatch มันจะ deathmatch แล้วชิบหายแล้ว
จะเดทแมทจะเดทแมท
ก็คือ deathmatch ก็คือให้เราไปสู้กันเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอย่างเหี้ยเลย
โอ้ทำไมไม่ให้เราตั้งรับวะตั้งรับอยู่ในบ้านนะ
เออเราชอบตั้งรับมาก
เราไปสายตั้งรับเว้ย
งั้นเดี๋ยวกูเอาสิ่งที่ทำให้เรานั้นดีขึ้นมาเอานี่ถ้ามัน
SCI
deathmatch แล้วก็ต้องใช้อันเนี้ย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
มันจะมาได้เหรอ นั่นไงเห็นไหม
ตัวแตก
ไอ้เหี้ยน่ากลัวโคตรน่ากลัว
เฮ้ยแล้ววางไว้ใกล้บ้านเราด้วย
ยุทธการสงครามที่แสนจะน่ากลัวไอ้เหี้ยไม่มีใครสามารถมายุ่งกับเราได้
เฮ้ยไว้วางไว้บนเตียงด้วยเลยเออ
ไม่มีใครกล้ายุ่งเพราะเขาขี้เกียจยุ่ง ไอ้เหี้ยใครจะมาก็มาไอ้เหี้ย
ถ้ายุ่
เฮ้ย
งกับเราก็
ถ้าเกิดว่ากูเป็นแบบ ว้าอะว้าแล้วกูก็ระเบิดแล้วกูไปทุบเตียงอะ เรียบร้อย
ว้าไปทุกเตียง
Ender Pearl เท่าไหร่วะ
มีลูกมีอะไรอีกไหม
เอ็นโบใช้10เพชร
Ender Pearl ใช้10เพชรเลยเหรอ
มีเพชรอีกกี่ก้อน
กูมีเพชรอยู่5ก้อน
เอามา
โอเค
จะได้อัพของเพิ่ม
เฮ้ยมึงโดนใครตีมึงโดนใครตี
ระเบิดไอ้เหี้ย
เอาแปะเพชร5ก้อน
Thank you
ห้าก้อน
เพิ่มเลือดเลยฮิวเลือดได้เร็วขึ้น
โอ้ไม่ กูยังไม่มีชุดเกราะหาเลย
ตั้งรับมันให้เราตั้งรับได้
แน่ใจนะดูหลังบ้านแล้วดิ
โอ้โห กูว่าเราต้องไปแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วมันดักเรามันมองหน้าเราไอ้เหี้ยยาย พริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียว นี่ไงไอ้เหี้ย
เรากวนตีนมัน
เตียงแตกหมดแล้ว สีม่วง ไปดูไอ้เพื่อนเราดีกว่า
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
จะอ้อมโซนมาใช่ไหม
สวยแล้วกูสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เหลือทีมเราอีกคนนึงอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยมันมองหน้ากูแล้ว
ตายคน
ไอ้
ตายคนกู
เหี้ยไม่
ตายคนกู
ทำไมกูตายกระจอกจังวะ
ดูโง่ๆเลย
ตายโคตรโง่เลยลุงงี้กูวาง turret ไว้ตรงกลางสัก20ตัวดีกว่า
เอ้เราไปเล่นด่านไอ้สกายวอลบ้างดีกว่า
โอเคสกายวอล
โอ้กูเล่นด้วยกูเล่นด้วยไอ้เหี้ยกูหลุดด้วย
ต้องทำ skin เอง
ของกูจะเป็นกาฟิลไม่เหรอทำไมมันกระปุกชาติชั่วอะไรอย่างนี้
ทำ skin เองดีและชีวิตจะเจริญขึ้น
กูละ
นี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
อยู่ไหนวะไอ้เฟิร์สเนี่ยเฮ้ย Dream โอ้ Hi Dream
อะไรอ่ะ
โอ้ Dream
เห็
I Dream
นตูเป็นไรอ่ะ
Dream
เอาชื่อมาใหม่ดิมันไม่ใช่เปล่า
มากูเปลี่ยน skin แล้ว ไอ้ตูน
มอสกิโต้อะไร
มึงอยู่ไหน
อ่า
กด 3 ขีด
อะไรวะ
เฟิร์สมึงเป็น femboy
มึงอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่ต้นหน้าเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยเฟิร์สมึงเป็น femboy เนี่ยไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฉันรู้แล้วล็อบบี้
ไหน
ทำไมไม่บอกชื่อล็อบบี้มันไปล่ะ
เอ้ย ไอ้เฟิร์สเป็นนารูโตะ
ล็อบบี้สอง
ล็อบบี้สอง
เฟิร์สเป็นนารูโตะตรงไหนไอ้เหี้ย
ลิมูรู้เอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเชื่อมจิตว่ะ ล็อบบี้สองไอ้สัส
โอ้ยควาย
เฮ้ยนั่นมันอะไรวะนั่นอ่ะ
ฉันล้มตีไปแล้วอ่ะแต่
นี่ไงนี่ไง
มอสกิโต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยเฟิร์สเป็น
จุง
femboy นะอนิเมะ
ไปละเริ่มแม่ง
จอยละเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยกูจะไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เหี้ย
พร้อมจะสู้แล้ว
เปลี่ยน skin ก็ดีขอเปลี่ยน skin
ชิบ
เฮ้ยเราต้องแบกว่ะเราต้องแอคไอ้เหี้ยเราต้องแอคหน่อยแล้วแอคหน่อยแล้วกัน
เอากูเปลี่ยน skin ไม่ได้อะไรของมึงนะเนี่ยมึงอยู่ไหนไหนหันมากู skin อะไรวะขอดูดิ โอ้
เย่
skin กาก
เออ skin โคตรทุเรศเลยว่ะไอ้เหี้ย
ปกติต้องเป็นกาฟิลเป็นชั้นคนอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ใช่หรอ
กาฟิลกรมป่าไม้เหรอ
ปกติต้องเป็นกาฟิลกบป่าไม้ไม่ใช่หรอทำไมเป็นกาก
คุณปู่ดูเหล็ก
นี่แน่
มันต้องเป็น
เฮ้ยอย่า เย่
ไปเลยด็อกโก้
ไม่ ไม่ของกูของกู
ด็อกโก้
ไม่
กระโปรงกาก
กูไม่ไหวแล้วกูจะสร้างประตูดีเอ็นแล้วกูจะไป speedrun ที่นั่น
ทำไมเป็นกากนี่วะ
ด็อกโก้มาแล้วด็อกโก้
ด็อกโก้ด็อกโก้ด็อกโก้
กูมีหมา
บาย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 
เฮ้ยเฮ้ยฮีมีกองดีดีดีที่ฟาเวลดีมาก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 
ดีมาก
ถึงมากที่สุด
ถึงน้อยที่สุดต่างหาก เงียบๆไอ้เหี้ยคนจนไม่มีสิทธิ์
โอ้คนรวยก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน
เงียบๆไอ้เหี้ย
คนรวยก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันแหละไอ้กระโปรง
เรื่องของมึงไอ้กระจอก
คนรวยไม่มีสิทธิ์เว้ยกาก กระโปรง
กูจะสร้างประตูไปดีเอ็นแล้วกูก็จะฆ่ามังกร เฮ้ย
วางสูงไปเปล่าพี่ชาย
ใช่แล้วกูวางสูง
โอ้ loser หวังสูง
เฮ้ยแทบฟันให้ไกลและไปให้ถึงที่จุดหมาย
ร้องเพลงติดลิขสิทธิ์
ข้างล่างนี้มี
อย่าฟังคำควายอย่าสนใจไอ้คนที่พูดอยู่
ว่ามันเบียวอ่ะ
เจอเพชรโคตรเยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วกูโคตรเบียวเลยอ่ะ ได้เวลากลายเป็นดรีม
กูมีเพชร5 ก้อน
กูมีของไว้ทำ MLG ทีนี้แหละ
เฮ้ยกูเจอคนรวยไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยโคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยคนฉลาดตายหนึ่งตัว กูฆ่าคนฉลาดตายหนึ่งตัว
เฮ้ยกูมีเครื่องทำ MLG กูมีอุปกรณ์ทำ MLG ว่ะกับอุปกรณ์ไว้ฟิสิกส์นะ ดู
ไม่มีใครรู้เลยว่ากูอยู่ไหน
อาจจะฟังดูง่ายๆไม่ใช่
ลากอ้าวเหี้ย
มันไม่มีใครรู้จริงๆนะเนี่ยว่ากูอยู่ไหน
กูไม่สนอ่ะเขาไม่ได้ไม่รู้เขาแค่ไม่สน
โอ้ทำไมมันดูกากเกมกะโหลกกะลากิกกอกกูเงางูเงาเต่าตุนวะ
ว้าว ว้าว
อยากเล่นว่าวเหรอ
เฮ้ยเชี่ยมีคน PVP กัน
เสือกดิ
เฮ้ยเป็นคนเสือกไม่ดีนะ
ว้าว อ้าวเฮ้ยมึงอย่าไปดิ มึงอย่าไปกูจะรอยิงพวกงูอยู่ตรงนี้
เป็นคน โอ้ก็ไม่บอกกู
ฉันมีเพชรอยู่
อุตส่าห์ใส่ชุดเกราะเต็มแม็กแล้วเนี่ย
นี่7 ก้อน เยี่ยม
ชุดเกราะเต็มแม็กเหรอดูฝั่งนั้นดิมีหมวกทองมีหมวกเพชรด้วยไอ้เหี้ย
มีหมวกเพชรเลยเหรอ
อ้าวมึงไม่บอกกูล่ะ
มีคนมาตีมึงกันนั่นนั่นนั่น
ไอ้เหี้ยมึงต้องช่วยได้นะเว้ย
อุ้ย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 ไม่เอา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 ไม่
โอ้ ไอ้เหี้ย อู้ แต่อ้าวเหี้ยตายสภาพไอ้เหี้ยกระจอกชิบหาย มึงอยู่ไหนวะ
ตายบ้านแล้ว
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยงั้นเริ่มเกมใหม่
โอ้ กระโปงโอ้ยเหี้ยกาก โอ
อะไรวะ
้
อ้าวเหี้ยมึงยังไม่ตายนี่หว่ามึงโกหกกูอ้าวเหี้ย ทำไมมึงรวยขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้ยทำไมมันกากเกมกระโหลกกะลากิ๊ก
กูจะเป็นผีคอยเฝ้าดูมึง
ไหนวะไอ้เฟิร์สไปไหน
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงแม่งอยู่แคมป์อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยคนแคมป์ไม่ดีอ่ะไม่ดีอู้
ไอ้เหี้ยมึงทิ้งหมาให้นอนตายอยู่ตรงนี้สภาพไอ้เหี้ย
สภาพมันหมาเล่นเกมเลยอ่ะ
คนอื่นเขา PVP กันอยู่อ้าตายโง่ๆแม่งตกลงไปตายเฉยเลยไอ้กระจอก
โอ้ทีมสี่เหลือ
โอ้ ยนี่มึงรู้กาก
เอ้ยทำไมทีมสี่มันเยอะจังวะโอ้เหี้ยเต็มเลยอ่ะ
ทำไมแม่งไม่มีฟักทองวะถ้าเกิดว่ามีฟักทองกูแม่งจะเป็นมาร์คโรเบอร์เลยกูจะสร้างหุ่นยนต์
มาร์คโรเบอร์เฮียว่าเกินไปว่ะเฮียมาร์คโรเบอร์อะ
กูไม่สนกูจะเป็นมาร์คโรเบอร์รอกูได้ redstone ก่อนเถอะกูจะกลายเป็นมาร์คโรเบอร์
กูเห็นหมากูตาย
เอ้ย กูค้างแล้วกูค้างแล้ว
ด้วยพลังแห่งผีวิญญาณหลอนกูขอให้หมาตัวนี้ไปสู่ยมโลก
โอ้ไม่ดีอ่ะ
มันไปยมโลกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ดีอ่ะแช่งให้คนอื่น
และไอตัวที่อยู่ใกล้ๆกับมึงนี่คืออะไรวะ
แช่งให้คนอื่นไปยมโลกอะไม่ดีเลยไม่ดีอ่ะ
นั่นน่ะ
ใช่แล้ว
สอยดีสอยสอยมันเลย
กัดตุมันลูกพ่อกัดตุมันนี่คือคำสั่งของยมบาล ข้าขอสั่งเจ้าไปกัดมันอ้า ไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาไม่มีวันตายว่ะ
<laughs> ตายหนึ่ง
รู้เปล่านี่คืออะไร นี่คื
ฮะ มาร์คโรเบอร์
อกุมารด็อกไอ้เหี้ย
กุมารด็อก
ใช่แล้วนี่คือตัวนำโชคของมึง ไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงโคตรกากเลย ขนาดปลา snowball ยังปลาไม่โดนทำไมมันกระโปกงี้วะ
มึงเข้าไปในหนึ่งกับมันดิ
ไม่เอา
ว่าทำไมมันกระโปกกกกะโหลกกะลาอะไรอย่างงี้
มึงเป็น femboy เลยนะเว้ย femboy ต้องชนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสภาพกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกที่หาย
<laughs> ทำไมมันกระโปกอะไรอย่างนี้
อย่างน้อยก็ได้ที่สองเปล่าอ่ะทีมเราอ่ะ
อี เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้ว skin กูขอดู skin กูหน่อยดิ โอ้ยเฟม
แน่แน่ชุบ
เย้
ว้าว
เย้
โอ้ my god
โอ้ my god กูได้มาสองตัว
oh yeah oh baby triple oh
บ้านพ่อกูหลุดอีกละแม่งกูหลุดอีกละส้นตีนจริง
มาสองตัว มาสองตัวไม่มากู ทำไมของมันดูโอเวอร์จังวะ ไม่มี netherite ด้วย
โอ้ทำไมมันกระโปกกากกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ยวะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันรู้สึกว่าของมันเยอะแปลกๆวะ เอาไข่ไก่มากูจะขว้างใส่หน้ามัน
โอ้ไข่ไก่ทำควยเลยได้สัตว์
เฮ้ยมีคนไฟกันแล้วว่ะ
ไฟกันทำไมอย่าสู้กันเลยไม่ดี
ลองสู้กันมันคือความมันโอเคสเต็ปดรีมต้องตัวบล็อกโหด สเต็ปดรีมต่อบล็อกโหด
กูมึงตายก่อน
นี่เหี้ยกูทำได้ ผมทำให้พ่อภูมิใจ เฮ้ยเป็นไงครับพ่อเฮ้ยผมไม่ผมละอ้าวเหี้ยกูขังตัวเอง
ทำไมมันดูกากจังวะ
วิชาปิดผนึกตัวเอง
โอ้จอมเวทผนึกมันกลายเป็นจอมเวทผนึกตัวเองไปแล้ว
เฮ้ยกูจะไปได้บอกว่ากูมีบล็อกนี่หว่า ทำไมกูรู้สึกว่ามีคนอยู่ใกล้ๆกูวะช่างมันเถอะ
จอมเวท คิดเอง
ไม่นะหมากู ไม่หมากู
อะไรคือจัมเพจวะอ้าเอ้า อ้าฮ่า อ้าฮ่าอุ้ยเหี้ยอ้าฮ่า ไม่เบลกูไม่สู้กับมันสเตียบรี กูตายอย่างหมา
ตายอย่างหมาเฮีย ไอ้เฟิร์นรีบๆตายเร็วกูจะได้รีบๆเข้าโอเค
สร้างบ้าน สร้างบ้าน
เกมกระจอก
ตายเองก็บอก
มาครับเกมกระจอกไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นหรอกไอ้สัส
ตายแล้วแม่งโทษเกมไม่เยอะ
โอ้
เฮ้ยกูจบคลิปดีกว่ายิ่งเล่นยิ่ง